สวัสดีแฟนเพจโตโยต้าชลบุรี by อุ๋งอิ๋งทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อุ๋งอิ๋งนะคะ พาชมรถคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo GR Sport นะคะ ตัวท็อปสุดของเรานะคะ พี่ใหญ่ดุๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของเขาดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง เริ่มต้นจากกระจังหน้านะคะ ที่มาพร้อมกับการดีไซน์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับดำเงาด้วย มาพร้อมกับโลโก้ GR Sport ที่บอกสัญลักษณ์นะคะว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะได้เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะคะ ยังเพิ่มแรงบิดและแรงม้ามาให้ด้วย แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวค่ะ เพิ่มความสนุกในการขับขี่มากขึ้นไปอีกนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ เขามีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนขึ้นมานะคะ ดีไซน์ให้มีความเฉียง สี่สิบห้า องศาแบบนี้ ช่วยลดการกระแทกบนพื้นขรุขระด้านล่างด้วยนะคะ ไฟของเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็น Bi-Beam แอล อี ดี ด้วย ต่อมานะคะจะเป็นด้านข้างตัวรถนะคะ จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยเพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถด้วย ซุ้มล้อตรงนี้นะคะ จะมีความโปร่งเนี่ยค่ะ ที่ทำให้ลมอ่ะ มันเข้าไปได้ ตัวล้อของเรานะคะ จะเป็น ล้อขนาด สิบหก นิ้ว ยางจะเป็นยาง all terrain แล้วนะคะ ยางอะไหล่ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ยังมาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยนะคะ ดีไซน์ตัวกระจกดำเงา มือจับเป็นสีดำเงา ส่วนตัวรถนะคะ เพิ่มความสูงขึ้นมาด้วย ด้านหลังนะคะ เราไม่ได้ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะ เราดีไซน์ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสมดุลให้กับตัวรถด้วย ต่อมานะคะ ลองดูด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านหลังที่มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย สี่ จุดนะคะ กระบะท้ายคันนี้นะคะ มีการใส่ตัว soft มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้หญิงอย่างอิงนะคะ สามารถยกขึ้นยกลงได้สะดวกสบายนะคะ Revo GR Sport คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแหนบนะคะ เพิ่มให้เป็น ห้า แผ่นนะคะ เดี๋ยวอิงจะพามาดูด้านในตัวรถนะคะ ด้านในตัวรถนะคะของเราเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถปรับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ และยังมีแอร์ตอนหลังให้ด้วย ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะแบบหนังกลับผสมหนังสังเคราะห์นะคะ และฝั่งคนขับนะคะ ยังเป็นปรับไฟฟ้าด้วย พวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ GR Sport นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบหนังนะคะ หุ้มหนังพร้อมโลโก้ GR Sport คันนี้มี Paddle Shift ให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะ ส่วนหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ขนาดที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ต่อมาจะเป็นแอร์นะคะ แอร์ของเราจะเป็นแอร์ออโต้สามารถปรับแบ่งแยกซ้ายขวาได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะเป็น Wireless Charger นะคะ ส่วนด้านในกล่องตรงนี้นะคะ จะมีไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย โวลต์นะคะ เอาปลั๊กเสียบแล้วก็ชาร์จแบตได้ กระจกมองหลังนะคะ เป็นปรับลดแสงอัตโนมัติคันนี้นะคะ เบาะเขาจะดูดีไซน์สวยแบบนี้แล้ว ยังมาพร้อมกับโลโก้ที่ปั๊มอยู่ที่เบาะด้วยนะคะ จะเป็น GR Sport แบบนี้เลยนะคะ และ belt นะคะ จะเป็น belt สีแดงนะคะ และในรถคันนี้นะคะ ยังมีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกเพียบเลยค่ะ อย่างเช่น ระบบช่วยเตือนมุมอับที่กระจกมองข้างนะคะ ต่อมานะคะ เป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉิน ระบบควบคุมเฟืองท้าย ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับโครงสร้างนิรภัยที่เป็นมาตรฐาน จี โอ เอ ของ Toyota ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ เป็นมาตรฐาน Euro ไฟว์ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม ดี พี เอฟ นะคะ ช่วยไล่เขม่าวควันเสียนะคะ ออกจากตัวรถ ลดมลพิษ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ อิงลืมแจ้งไปค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นระบบ โฟร์ wheel นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมทักเพจหาอุ๋งอิ๋งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ